มันจะสโมกแพน
You have been spotted by
สวยเหี้ยโง่
โอ้ยเอาไอ้เหี้ยเอา
ไอ้จังบอกไอ้เหี้ยโง่อีกคนปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันตามมาตอนไหนวะ
ยิมล็อกยิมล็อกโคตรเจ็บอยู่มุมซ้ายชิดมุมซ้ายชิดห้อง
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
แอดอยู่หน้าต่าง
มีกล้องเล่นอยู่
เข้ามาแล้ว
โดดเข้านะ
โดดเข้าหน้าต่างสวยตายหน้าต่างตัวท้ายหน้าต่างตัวท้าย
เชียไม่น่าลุกขึ้นเลย
น่าลุกไม่น่าลุก
ไอ้เหี้ย ยืนเอ้ยฮิวได้ฮิวได้ฮัลโหล
มีกล้องให้
ปล่อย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 ไม่ต้องพีคไม่ต้องพีคแล้ว
เล่นหลังกระจกเลย
ไม่จอมีกล้องปล่อยเลยปล่อยเลย
มีกล้องแล้วมีกล้อง เฮ้ยกูนี่เตรียมพร้อมทุกอย่างเลย
สวัสดีครับผมนัทและผมฉลาดมาก
Op 4 eliminated. Mission successful.
อันนี้เขาเห็นอยู่แล้วนะเขา เห็นอยู่แล้ว
โอ้ อันนี้ แม่งบอกพี่โป๊
มันอยู่ไหนเตี้ยนะ ต้องฟังเขียวอ่ะ เดินไปไม่ได้ว่ะ
A bomb has been located by Op 4.
โอ้ ต้องกลับอ่ะ ฝั่งเลยอ่ะ เจาะละ
จอดแล้วจอดแล้ว
ได้อีกนะ
ตาย ไม่แน่ใจมีอีกหนึ่งไหม
มี ให้แล้วก็สวิตช์อยู่
หน้าต่างโดดเข้า
ไม่เก็บเลย
หลังเปิดหลังเปิด
เปิด
ไม่ผ่าน
โดดเข้าได้เอ็ดอยู่เนี่ย
เอตาย
สวยตายตายตาย
อะไร มันไม่หมด หน้าเจาะวะหน้าเจาะกับสะพานปะ
ใช่ใช่หน้าต่าง
ชิวได้ชิวได้ใจเย็นใจเย็น ไม่หน้าเจาะสองตัวดิ
เข้ามาตาย
Op 4, last operator standing.
ย้ายมาแล้วอยู่ตรงนี้ล่าสุดอะ ไม่รู้ไปไหนละ
ไอ้เหี้ยฮิปไฟฮิตช็อตอีกแล้วดรอปช็อต
เพื่อพี่กาย พี่กายโอลี่
ไอ้เหี้ย
มีให้เห็น
ท็อกซิกสแตรท
โอ้ยพี่ในแรงปกติผมไม่ทำอย่างนั้นนะวันนี้ผมทำเพื่อพี่กาย
เนี่ยกูต้องทราบไหมเนี่ย
ด้านล่างผมสแกนแล้วไม่เจอ
Surveillance on bomb. Op 4 has
เขาดูหนังหรือเปล่าเขาหลับแล้วมั้งเนี่ย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ใส่ที่ประตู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 อยู่แล้ว
เราตายยังเราตายยังอ๋อแล้วสไปรัลแฟงกูว่าแล้วมันต้องแฝงเนี่ย
เราตายหนึ่ง
กูต้องดูกล้องเดินไปเจาะด้วย
หลังเสาเหลืองตัวนึงหลังเสาเหลืองคาเฟ่คาเฟ่
เราทุบเราดาวทุบเราดาว
ไลออฟตัวนึงไลออฟตัวนึง
อาซามิอยู่บนแหบหรือเปล่าอยู่บนแหบหรือเปล่าอยู่แหบเราตอนนี้
ดรอป ปาดได้ผมปาดได้
ไม่ดรอปแผดยิงได้ปะไม่ยิงบนแผดยิงได้ปะขึ้นไปยิงแผดอ่ะ
เอ้ยไม่ต้อง
ฮอเวตายแล้วฮอเวตายแล้วตัวฮอเวตายแล้ว
ไปเสาเดินไปเสา
เหลืองเหลืองด้านเหลืองนั้น
ขึ้นไปแหบเอาเออนั่นแหละไอ้เหี้ยอยู่นี่ก็ดันมา
Op 4 eliminated.
เฮีย
มันบ้าอะไรของมันวะ
สตาร์ตี้
ปล่อยไนตี้ได้ไหมเนี่ยปล่อยไนตี้นะถ้างั้นอ่ะ
ท้ายแตกละท้ายแตกท้ายแตก
มาอยู่เมนปั้นไม่ต้องมีหมดเลย
สวยสวยสวยไม่ได้ไม่ได้เลยสวย
อย่าเล่นที่เดียวกันปั้นถอยปั้นถอย
อันนี้เอ้ย
เฮ้ยหน้าต่างอะไร
วอลไม้แปดตรงนี้มันจะแตกนะฮัลโหลปลาเลย
ยิงทิ้งเลยยิงทิ้งหน่อย
น้ำแบบลายเข้ามา
ล้างตาย
ตรงนี้ก็ไม่เลน
ตัว
เฮ้ยเหี้ยทำไมมีกูเลนฟอสอยู่คนเดียวเนี่ย2แผ่นที่เหลือ8แผ่นไอ้สัตว์
มีตัวไปแถวมีติ้งไม่รู้ไปไหนแล้ว
เฮ้ยหน้าผมหน้าผมตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ตายตัวนึง
เคมอได้ป่ะเนาะ
ไม่มีพี่ไม่ได้เอามาพร้อมยังพร้อมยังเอ้า
ไดนิ่งตายมีรีเซ็ตอีกตัวหนึ่งรีเซ็ตตาย
The diffuser is no longer in your possession.
อ้าวแจ็คลงมาเจอ
ถ้าเกิดมันยัดไซส์นี่อาจจะแตกนะเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเอากล้องไว้เอ็กโซสูตเอ้ยไม่ใช่ไอ้สัตว์
โอ้
อุ้ยจะโป
เออเฮียเพื่อนแม่งโง่
อ้าวเยี่ยมิว
แตกโอ้ยกูโดนครับคานี้
อ๋อใต้ตีนใต้อ๋อไม่ฝั่งซ้ายสุดมีตัวสโมกอยู่ซ้ายสุดซ้ายสุดตรงนี้ไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายวิ่งไปแล้ว
Last stop standing.
ไอ้เหี้ยไอ้ขับพานแม่งโลไม่สัตว์
เนี่ยรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้
เดินตายอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ปิงสองปิงสองถึงแล้ว
สวยอม
มีโดนเข้าไป
ไอ้เหี้ยขับพาน
โดนเจอวัดแล้วนะ
เฮ้ยเข้าแล้วจะเข้าตาย ฟิวตาย
อุ้ยไอ้เหี้ยอามารูเข้าอามารีแล้วอยู่อะใคร
ตายตัวอะไรไม่รู้
อามารูอยู่อะใคร
ตาย
โอเคโอเคโอเค
ตายอามารู
เอสตัวเจ็บตัวเจ็บ
เอสอยู่ข้างบนพี่กายเอาเลย
ข้างบน
โอเคเรา
อ๋อ
เราไม่เอาไม่เอาไม่ไฮไม่ไฮ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่เดี๋ยว
ขวาพี่
โอ้ยเหี้ยอยู่หลังบอม
ไม่น่า
มันจะลุมอ่ะ
เห็นอยู่ตรงนั้นเลยนึกว่าแบบมีคนล็อกตัวรันเอา
ไม่มีมันดูหน้าต่างให้อยู่เพราะเมื่อกี้มันมีตัววิ่งข้ามหน้าต่าง
One op 4 remaining.
อุ้ยอุ้ยนี่เอาจัด
ไอ้ท็อปอะไร
มีกาลีด้วย
เจาะที่อะไรผมให้เจาะ
กาลีตาย
Change your mag.
โอ้ไม่ได้เลย ขึ้นได้ขึ้นได้ Slicker ขึ้นเลยขึ้นได้เดี๋ยวขึ้นหน่อย ช่วยปัดช่วยปัดแล้วไซส์หน่อยปัดแล้วไซส์หน่อย
มีตัว
ล่างได้
ไปช่วยเพื่อนกันแล้วกัน
สมีตายสมีตาย
Someone exposed you. Op 4 last stop standing. Op 4 eliminated. Mission successful. One Op 4 remaining.
รอได้เลยรอได้เลย มาแล้ว
เข้ามาพี่นะจอดนะจอดนะจอด
สวยพี่
4 eliminated. Mission successful.
มาดิ
GG bro
เล่นกัน4คนจริง
โอ้ศพล่วง ลงไปด้วย
So nice bro
แต่ว่าผมก็ไม่ว่าอะไรนะเขาบอกว่าถ้าจะที่หลังก็ถ้าจะเอาก็มาขอไอดี ผมก็เลยหลังนะผมก็เลยเป็นคนเก็บตังค์เลย ทีนี้ก็คือนั่นแหละถ้าเรามีเงินล้านหนึ่งอะพี่ชีวิตมหาลัยมันจะสบายมากนะรู้ปะ แบบเงินใช้เที่ยวล้านหนึ่งอะไม่ใช่แบบไม่ใช่เงินแบบใช้กินอะเห็นไหม
อืม
เออ แต่ทีนี้ก็คือผมทำไม่ได้เพราะว่า มันเออไอ้เหี้ยติดเกมอะนั่นแหละ
OpFor eliminated.
<laughs>
ก็เลยแบบว่าก็เลยพอเหลือแค่ประมาณ4-5 แสนเนี่ย เพราะว่า